เฮ้ย สิโอ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง สุดยอดสมุนไพรกับแม็กซ์สดจากสวนน่านวันนี้นะฮะแม็กมีนี่มะ
หำ
หะอะไรนะ
หำ
หำอะไรแม่
หำบ่ป้า
<laughs> หำมะเป้า
หำบ่เป้า
มันจะอยู่ด้านในนี้นะมีใครเคยกินบ้างแต่ละที่เรียกว่าอะไร นะบางคนเรียกจาวมะพร้าวหำมะเป้าคนใต้เรียกอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้
คนอีสานเรียกอะไรลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะ จาวมะพร้าวเนี่ยเป็นส่วนที่ชอบที่สุดเวลาแม่ใช้ให้ไปเอามะพร้าวมาแล้วแบบว่า จะเอามาคั้นกะทิใช่ไหม
ใช่ทำขนมบ่อย
แม่ ไหนลอง
จะชอบแบบไหน
เอาจาวมะพร้าวอยากกินจาวมะพร้าว
ถนัดก็คุ
เฮ้ย
อย่างนี้เลย
เฮ้ย สิโอ้ยนี่แล้วไงต่อ
เอ็นเอ็น
แอนอุ้ยสวยอะลูกเนี้ย เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
น้ำย่อยสุสุ
เพิ่งเคยเห็นอะ
ไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ไม่เคยเห็น
จริงปะเนี่ย
เอาละ
จริงไม่เคยกินด้วย
เฮ้ย
<laughs> ยังมีหลงเหลือในประเทศไทยอยู่หรือ
<laughs> นี่แหละ นี่คือทีเด็ดเลยของอร่อยเลยแม่หนูจะเอา
เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง
โอ้โห มันต้องทำยังไงไหนให้แม่ทำ ให้แม่ทำให้กินนะฮะ เฮ้ยทิ้งเลยเหรอ
จริงสิ
อันนี้อย่าทิ้งอันนี้ประโยชน์เยอะมากเลยนะแม่รู้ไหมเขาเรียกงอกมะพร้าวประโยชน์เยอะมากเดี๋ยวแม็กจะมาบอกว่าประโยชน์มันคืออะไรเดี๋ยวขอกินนี้ก่อน
ทำไม ไม่รู้ เหรอ
นี่คือส่วนที่อร่อยที่สุดครับของมะพร้าวครับ
แม่ชอบกินตรงไหนรู้ไหมมันอร่อยตรงนี้ไงนี่อันนี้อร่อยมากเออใช่เหมือนมะพร้าวจะ
ตรงไหน อ๋อ ก็เหมือนมะพร้าวกะทิเลย เหมือนมะพร้าวกะทิลองชิมดิโหนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มัน ขูดขอบรอบๆข้างเออ
มันคล้ายๆ
นี่
คล้ายๆมะพร้าวกะทิ
ใช่
แม่กินก่อนเลย
อืม มันมากไปเถอะ
เนี่ย ตัวนี้ประโยชน์เยอะมากเลยนะจะบอกเลย
อืม
เดี๋ยวขอชิมบ้างนะ
อืม
มันหวานกว่าด้วยนะ
อืม
มันหวานกว่ามะพร้าวกะทินะฮะแล้วก็มันมาก
ใช่มันอร่อย
เหมือนกินน้ำมันมะพร้าวอยู่เหมือนกันนะ
อันนี้แม่ชอบกินตรงนี้มาเลย
เหมือนน้ำมันมะพร้าวอยู่เหมือนกันนะฮะมาเดี๋ยวมาดูนี่ฮะนี่จาวมะพร้าวครับเนื้อด้านในมันจะเหมือนฟองน้ำนะฮะแต่เนี้ยเหมือนมันจะแก่ไปนิดนึงนะฮะถ้ามันอ่อนกว่านี้จะยิ่งอร่อยมันจะกรอบๆนะมาดูเนื้อด้านในกันนะมีใครเคยเห็นบ้างครับและเคยกินบ้าง เชือบดูนะ 1 2ปึ้ม น่ากินไหม
น่ากิน
น่ากินนะตากล้องไม่เคยเห็นนะนี่แหละอร่อยมากโคตรอร่อยมันคือ ของกินเล่นของเราในวัยเด็กเลยฮะดูดิ กินแล้วนะ
<laughs> กินเลย
ยังอร่อยอยู่อร่อยมาก
อร่อยไหม
อันนี้อร่อย
เหรอ
อร่อยอันนี้อร่อยหวาน
อืม อร่อยอยู่
อร่อยมาก ตรงเนี้ย จริงๆกินได้นะเราสามารถปอกกินได้นะฮะแบบนี้เนาะเคยกินใช่ปะมันเหมือนเรากินไอ้ยอดอ่อนมะพร้าวหรือว่าต้น อันนี้อ่อนมะพร้าวนะฮะกินอันเนี้ยช่วยด้วยช่วยแก้อาการปวดท้องประจำเดือนด้วย
อ๋อ
โอ้โห
นะ นี่อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์และสรรพคุณดีๆของ จาวมะพร้าวกันฮะอยากรู้ไหมอยากรู้นะก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะไปดูกันครับ มะพร้าวผลไม้พื้นบ้านที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงเคยกินแล้วก็กินเป็นประจำกันอยู่แล้วด้วยแต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้เกี่ยวกับสรรพคุณและประโยชน์ของมะพร้าวประโยชน์ตัวแรกนะครับน้ำมะพร้าวช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งครับเนื่องจากมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่จะเข้าไปสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะครับทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นช่วยกระชับและลดริ้วรอยด้วยครับสาวๆต้องกินนะน้ำมะพร้าวเนี่ยเปรียบเสมือนเกลือแร่จากธรรมชาติเลยครับเพราะมีแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการอยู่เยอะมากเช่นวิตามินซี B กรดอะมิโนธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะฮะและจะดูดซึมสู่ร่างกายได้เร็วมากๆใช้เวลาแค่5นาทีเท่านั้นเองครับเมื่อดื่มน้ำมะพร้าวจึงรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋ารวดเร็วบริเวณงอกมะพร้าวนะฮะหรือจะเรียกว่าจั่นมะพร้าวนะครับยังช่วยแก้อาการปวดท้องประจำเดือนหรือไข้ทับฤดูของคุณสุภาพสตรีด้วยนะฮะด้วยการกินแบบที่แม่กินได้เลยแบบสดๆนะฮะหรือจะเอาไปต้มนะครับแล้วดื่มน้ำเนี่ยจะบรรเทาอาการปวดได้ดีมากครับนอกจากนี้ยังมีประโยชน์อีกเยอะมากครับอย่างเช่นแก้ไข้แก้ไอนะฮะขับเสมหะแก้ร้อนในแก้อาการท้องเสียแก้อาการอาเจียนเป็นเลือดนะฮะด้วยการใช้น้ำมะพร้าวนี่แหละครับโอ้โหประโยชน์และสรรพคุณนี่คือเยอะจนแบบพูดไม่หมดวันนี้นะฮะมีใครเคยใช้น้ำมะพร้าวไปรักษาโรคหรือเอาไปกินเพื่อบรรเทาอาการโรคอะไรบ้างลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะเป็นการแบ่งปันความรู้กันครับ
กินไม่ได้ กัดหัวมันกัดหัวมาอร่อย
แปลก
กัดเลย
ๆอืมปลาหมึกอืมไม่ชอบอ่ะ
<laughs> ลองแต่อันนี้
เหมือนฟองน้ำเลย
ต้องกินตรงนี้ต้องกินตรงหัวมันนี่หัวจะมัน
กัดอันนี้ทิ้งก่อนเลย
อืม
<laughs>
<laughs> ไม่ชอบนะ
ไม่ชอบกลิ่นมันอ่ะ
อ่ะ กรอบหวานหวานอ่อนๆเหมือนกินมะพร้าวอ่ะไม่กินมะพร้าว
เจ้า
อร่อย อร่อย
เอาแล้ว
ลองกัดดู
มันกินเจ้ามัน
อร่อยนะเนี่ย สุดยอดเลยนี่ ไปดิ
ยอดมันนั่นนะ